نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนพี่น้องคุยกัน ในเรื่องเบาๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เกิดแง่คิดที่จะ พาตัวเราเนี่ยไปสู่คุณงามความดี เป็นการทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ตอนที่ White Channel เนี่ยนะครับจัด ครอบครัว White Channel นะครับเป็นคาราวานเขาเรียกว่าคาราวาน White Channel เนี่ยไปที่สวนผึ้ง พี่น้องผมได้แง่คิดอะไรหลายอย่างเลยทีเดียวที่ไปกันในครั้งนั้นเนี่ย นะครับประมาณเกือบ400ชีวิตที่ไปอยู่ในที่เดียวกันกินอาหารด้วยกันแล้วก็ได้ นะซีฮะห์ได้ อะไรในเยี่ยมทำความรู้จักกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ไปเที่ยวในที่ต่างๆร่วมกันอัลฮัมดุลิลลาห์ อบอวลไปด้วยความเป็นพี่น้องกันอย่างแท้จริง ใบหน้าที่ยิ้มแย้มการให้กำลังใจกันการแสดงความยินดีการแนะนำรู้จักกันอัลฮัมดุลิลลาห์ ความผูกพันของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวพี่น้องครับแล้วก็เป็นการที่เราไปเที่ยวกันแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับ ในเรื่องของความรู้ที่ได้รับในเรื่องการตักเตือนในเรื่องของอะไรนะทัศนคติที่ดีต่อกันเนี่ยอัลลอฮุอักบัรดีอย่างมากๆมีแง่คิดอยู่ประการหนึ่งพี่น้องความจริงมีหลายประการเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆเล่าไป <coughs> เวลาเราขับรถไปเนี่ยอัลลอฮ์ แต่ละคนนี่ก็แหมโชว์ฝีมือการขับรถกันอย่างจังนะ ไม่ว่าจะเป็น เชครีดอเนี่ยเป็นอาจารย์โรซิกีนเนี่ย อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์บุคอรีเนี่ยแม้กระทั่งรถตู้เนี่ยมีคนนั่งไปเยอะๆอัลลอฮ์แข่งกัน คือแข่งกันไม่ได้อันตรายแต่มันดูแล้วมันสนุกกันนะแข่งกัน ไอ้ตรงแข่งกันนี่ผมบอกโอ้โหเราเนี่ย ชีวิตมันต้องมีการแข่งขัน แข่งขันโดยที่กุรอานกำชับเอาไว้พี่น้อง กุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำชับเอาว่า ฟัสตาบิกุลคอยรอต สู่เจ้าทั้งหลายจงแข่งขันกันไปสู่คุณงามความดี ไอ้ที่เราไปกันเนี่ยเป็นการเที่ยวบันเทิงแบบฮาลาลก็เป็นเรื่องของความดีอย่างหนึ่งที่ชีวิตสามารถที่จะ หล่อหลอมให้มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าแน่นอนการไปท่องเที่ยวการไปแล้วไปอยู่ในบรรยากาศที่ทำให้ความผูกพันฉันพี่น้องเพิ่มมากขึ้นความผูกพันระหว่างครอบครัวดีขึ้นมากขึ้นแล้วก็ได้มีนะซีฮะห์ได้มีการพูดคุยในเรื่องของศาสนาได้ประโยชน์อย่างมากนี่ก็ไปสู่คุณงามความดีอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน ระหว่างแข่งขันตรงนั้นเนี่ย นึกถึงว่าถ้าชีวิตของเราเนี่ยนะ แข่งขันกันไปสู่คุณงามความดีเหมือนกับการ แข่งรถกันในวันนั้นเนี่ยแต่ว่าการแข่งตรงนั้นไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรนะเป็นการสนุกสนานเดี๋ยวคนนั้นได้แซงบ้างเดี๋ยวคนนี้ได้แซงบ้างลูกๆก็โอ้แซงอาจารย์โรซิกินละ เดี๋ยวอาจารย์โรซิกินแซงคันเชคเอาโอ้ยแซงกันละ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ถือว่าสนุกสนานด้วยแล้วจุดเนี้ยทำให้ผมเกิดความคิดว่าทำไมนะชีวิตของเราจึงไม่แข่งขันกันไปสู่คุณงามความดีทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ สนุกสนานพอสมควรนะพี่น้องแข่งขันกันไปสู่ความดี ในสมัยซอฮาบะห์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ในสมัยซอฮาบะห์เขาก็แข่งขันกันไปสู่ความดีกันอย่างมากมาย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างระหว่างท่านอุมัร กับท่านอบูบักร อัลลอฮ์ซอฮาบะห์ที่ยิ่งใหญ่สองคนเนี่ยนะครับที่เรารักกันอย่างมากเลยท่านอบูบักรท่านอุมัร สองท่านนี่เขาแข่งขันกันไปสู่คุณงามความดีอย่างมากมาย การแข่งขันไปสู่คุณงามความดีเนี่ยอุลามะบอกว่าเป็นหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยชนะชัยฏอน มันเป็นหนทางที่จะพาชีวิตไปสู่คุณงามความดีอย่างมากมาย ถ้าเราไม่แข่งขันกันนี่นะพี่น้องไอแรงที่มันจะขับเคลื่อนไปสู่คุณงามความดีนะมันก็จะด้อยลงทำก็ทำไปอย่างนั้นแต่ว่าเห็นคนอื่นเขาทำความดีแล้วรีบรุดไปสู่คุณงามความดีเหมือนดังเช่นคนอื่นเขาทำความดีกันแข่งกันไป แต่ก็ไม่ได้เอาชนะคะคานไม่ใช่เป้าหมายนะไม่ใช่เป้าหมายของการทำความดีนะไม่ใช่แต่ว่า มันเกิดจิตสำนึกบางอย่างที่มันผลักดันชีวิตของเราไปสู่คุณงามความดีแล้วมันก็เป็นเกราะป้องกัน ชัยฏอนมันเป็นหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยชนะชัยฏอนได้ เดี๋ยวมาเล่านิดนึงพี่น้อง เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดรายงานจากท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอุมัรรายงานอย่างนี้นะดูนะคนสองคนเนี่ยกำลังจะแข่งขันกันไปสู่คุณงามความดี ท่านอุมัรบอกว่าพวกเราเนี่ยอยู่กันดึกแล้ว อยู่กันดึกมากแล้วมีท่านอุมัร มีท่านนบีและก็มีท่านอบูบักร ฟีบะดิมายะกูนุมินฮาญะตินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปในภารกิจบางอย่าง ไปพร้อมกับท่านรอซูลแล้วก็อยู่กันซะดึกใช่ พอกลับมาแล้วเราก็ เดินกันเนี่ยท่านนบีเดินตรงกลางนะครับอบูบักรอยู่ข้างหนึ่งท่านอุมัรอยู่ข้างหนึ่ง ฟันตาไฮนาอิลัลมัสยิด เราก็มาแวะกันที่มัสยิดดึกแล้ว สมัยก่อนก็แน่นอนไม่ได้มีอะไรไฟฟ้าสว่างไสวในมัสยิด เราก็ไปเจอคนคนหนึ่ง อยู่ที่มัสยิด ยืนละหมาดตะฮัจญุดอยู่ที่มัสยิด ฟะกอมันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัสตะมิอุอิลัยฮิท่านนบีก็เลยเข้าไปในมัสยิดและเห็น ได้ยินนะ อ่านเสียงกุรอานงึมงำงึมงำนบีก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ไปฟังการอ่านกุรอานของคนคนนี้กำลังยืนละหมาดอยู่นะพี่น้องเข้าไป ฟะกุลตุยารอซูลุลลอฮ์อาตัมตะ ฟะกอซามานีฟะกอมาซานีบิยะดีฮีอัสกุตอุสกุตนะครับ ท่านนบีก็เข้าไปใกล้ๆแล้ว ท่านอุมัรก็ถามว่า ท่านนบีมันมืดมากๆนะ มันมืดมากๆนะคืออุมัรเนี่ยเป็นห่วงท่านนบีว่าเข้าไปใกล้คนคนนี้นะไม่รู้ว่าเป็นมูนาฟิกหรือเปล่า แต่คงไม่ใช่เพราะอะไรมูนาฟิกอะไรมายืนอ่านกุรอานมายืนละหมาดตะฮัจญุดที่มัสยิดคนเดียว ท่านนบีก็เอามือเนี่ยจิ้มไปที่ตัวจิ้มไปที่ท้องของท่านอุมัรเนี่ยจิ้ม เงียบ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  ฉันอยากจะฟังกุรอานของคนคนนี้ ฟะกอรอาวะรอกะอาวะซะญะดาวะญะละซะยะดะอูยัสตักฟิรู คนคนนี้นะครับก็ได้ละหมาดท่านนบียืนฟังตลอดนั่งฟังโดยตลอดเลยคนนี้ก็อ่านเสร็จแล้วก็รุกัวรุกัวเสร็จแล้วก็สุญูด พอละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งแล้วก็อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์แต่คนที่ละหมาดเนี่ยไม่รู้เลยว่าใครอยู่ข้างหลังไม่รู้มืดหมดเลย ฟะกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีก็เลยกล่าวกับชายคนนี้นะบอกว่าซัลตัวต่อ จงขอต่ออัลลอฮ์แล้วท่านจะได้รับตามสิ่งที่ท่านขอแล้วท่านนบีก็มากล่าวกับท่านอุมัรกล่าวกับท่านอุมัรนะครับว่ามันซัรรฮูอัยยักรออัลกุรอานรอตบันกามาอุนซิลาฟัลยักรอกิรออะตะ อิบเนอุมมิอับดิน โดยรวมแล้วก็สรุปก็คือใครก็ตามแต่ที่ปรารถนาที่ชอบเหลือเกินที่จะอ่านกุรอาน สดสดอ่านกุรอานคล้ายคลึงกับสิ่งที่ถูกประทานลงมา คือคล้ายๆกับว่าญิบรีนเนี่ยเวลาเอากุรอานมาอ่านให้แก่ท่านนบีท่านนบีก็ได้ยินเสียงญิบรีนอ่านกุรอาน ทีนี้ท่านนบีบอกว่ามันคล้ายคลึงกับสิ่งที่ถูกประทานลงมาเนี่ยก็คือคล้ายคลึงกับการอ่านของท่านญิบรีนมันเป็นสิ่งที่ดูแล้วเนี่ยใครต้องการฟังกุรอานเสมือนที่มันถูกประทานลงมาเนี่ย เสมือนดังที่ญิบรีนพาเอามาให้ฉันก็คือมีน้ำเสียงมีท่วงทำนองจังหวะในการอ่านเหมือนกับที่ญิบรีนอ่านให้ฉันฟังเนี่ยนะ จงอ่านกุรอานทำนองเหมือนกับชายคนนี้ ท่านอุมัรก็บอกว่าฟาอาลิมตัวอันอานะวะซอฮาบี ฉันรู้เลยว่า ฉันเนี่ยอุมัรเนี่ยรู้เลยว่าฉันและซอฮาบะของฉันเพื่อนสหายของฉันอีกคนหนึ่งเนี่ยนะ อุมัร แล้วก็ท่านอบูบักรเนี่ยรู้เลยว่า อันนะฮูอับดุลลอฮ์ แท้จริงคนนี้คืออับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ที่อ่านกุรอานทำนองเนี่ย อ่านกุรอานท่วงทำนองแบบนี้น้ำเสียงแบบนี้นะของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ท่านอุมัรรู้ท่านอบูบักรรู้ฟะลัมมาอัศบะฮะกอดาวตุอิลัยฮิละอิลิอุบัชชิรอฮู หะดีษอุมัรรายงานต่อไปว่าเมื่อตอนเช้ามาถึง นะรุ่งเช้าฉันก็ต้องการไปที่ท่านที่บ้านของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเพื่อที่จะไปบอกข่าวว่าอัลลอฮ์ท่านรอซูลชมว่าท่านเนี่ยอ่านกุรอานดีจริงๆ ท่านรอซูลชมว่าท่านอ่านกุรอานนะครับด้วยท่วงทำนองที่มันไพเราะเพราะพริ้งจริงๆโอ้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเอ๋ย ต้องการจะไปบอกนะเพราะการนำเอาเรื่องดีๆ นะมีหะดีษบางบทบอกเอาไว้นะเอาเรื่องดีๆเนี่ยไปบอกแก่คนอื่นแล้วทำให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขใจมีความดีใจแต่ต้องเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่โกหกนะ คนที่เอาไปบอกเนี่ยได้ผลบุญทำให้ความดีใจ เขาเรียกว่าซูรูรุนตุดคิลูฮูอาลากอลบิมุมิน ความสุขใจที่ท่านนำไปสู่หัวใจของพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยกันอันนี้เป็นผลบุญ อุมัรก็ต้องการได้ผลบุญตรงนี้แหละเอาเรื่องนี้นะจะไปบอกท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ปรากฏว่าเมื่อเอาเรื่องนี้ไปบอกปั๊บเนี่ยท่านอับดุลลอฮ์ว่ายังไงรู้ไหม ซาบะกอกะบิฮาอบูบักรอ๋อเรื่องนี้อบูบักรเอามาบอกฉันแล้วอุมัร ฉันดีใจจริงๆอบูบักรเอามาบอกก่อนหน้าท่านแล้วอัลลอฮ์พี่น้องอบูบักร ไปหาท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเมื่อไหร่กันล่ะตอนนั้นก็ดึกมากแล้ว ก็แปลว่า โดยสรุปอบูบักรไปหาท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะก่อนที่ท่านอุมัรจะไปอุมัรไปตอนเช้าเลยหลังซุโบฮ์แล้วไปที่บ้านของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดไปบอกเรื่องนี้แต่อบูบักรนะก็ไปบอกก่อน โดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่าอบูบักรมาบอกฉันแล้วโอ้อุมัร ดูนะท่านอบูบักรบอกว่ายังไงวะมาซาบักตุฮูอิลาคอยรินกัตอิลลาซาบะกอนีอิลัยฮิ ไม่ว่าฉันจะแข่งขันกับอบูบักร ไปทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งนอกจากว่าฉันเนี่ยจะเห็นว่าท่านอบูบักรล้ำหน้าฉันอยู่ตลอดเวลา ชนะฉันอยู่ตลอดเวลาในการทำความดีอัลลอฮฺอักบัรพี่น้อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่ บรรดาซอฮาบะห์เขารีบรุดไปสู่คุณงามความดีเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะเอาข่าวดีจากปากของท่านรอซูลไปบอกกับสหายหรือซอฮาบะห์อีกคนหนึ่ง เขายังมีการแข่งขันกันเลยระหว่างท่านอบูบักรกับท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่าง <coughs> ที่เราควรอย่างยิ่ง ที่จะนำเอา บทเรียนของการที่เราได้ไปไว้คาราวาน นะออกไปเที่ยวกันไปกับครอบครัวไว้นะครับเปรียบเสมือนครอบครัวที่ใหญ่มากๆนะครับเราสนุกสนานกันแล้วเราก็มีการกิจกรรมแล้วก็มีบันเทิงแบบฮาลาลอนุมัติตามหลักการของอิสลามเราได้รับอะไรอะไรหลายอย่างเลยหนึ่งในนั้นระหว่างขับรถไปที่จะไปถึงสวนผึ้งโอ้โหแข่งขันกันสนุกสนานเลยพี่น้อง เราเอาตรงการแข่งขันตรงนั้นเอามาใช้กับชีวิตของเราต่อไปนี้ เราจะแข่งขันกันไปสู่คุณงามความดีทำได้ไหม บรรดาซอฮาบะห์เวลารู้ว่าอะไรดีเนี่ยนะ <coughs> เขาจะแข่งขันกันไปสู่สิ่งนั้น เขาจะพยายามนะครับที่จะรีบรุดไปสู่สิ่งนั้นให้เร็วที่สุด เพราะถ้าล่าช้าไปปั๊บเนี่ยชัยฏอนมันมาทีเดียว เอาไปกินหมดชัยฏอนส่วนใหญ่ในยุคนี้เนี่ยนะ เอาเราไปกินหมด ยังไงอ่ะก็ดึงความรู้สึกของเราแรกๆเวลามันปี๊ดในเรื่องอยากจะทำความดีนะพี่น้องทำเดี๋ยวนั้นเลยแข่งกับมันทำเดี๋ยวนั้นเลยเพราะถ้าปล่อยให้เวลาล่าออกไปเนี่ยชัยฏอนมันมา พอมันมาแล้วมันก็สร้างเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวก่อนก็ได้เอาไว้ก่อนก็ได้โอ้เดี๋ยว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  เราก็คอยตามมันไปแล้วเราก็เชื่อมัน นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่อันตรายนะ เพราะฉะนั้น บอกกับตัวของเราเอง จงแข่งขันกันไปสู่คุณงามความดีแต่อย่าโอ้อวดนะไม่ใช่เป้าหมายนะที่จะต้องแข่งชนะหรือแข่งแพ้ไม่ใช่ เห็นคนอื่นก็ทำความดีแล้วเราก็มีจิตใจอยากจะทำความดีเห็นเอาเข้าเป็นตัวอย่าง เอาเข้าเป็นตัวอย่างในการที่เขารีบรุดไปสู่คุณงามความดีเราก็รีบกันไปด้วย เราจะได้ชนะชัยฏอนไงพี่น้องพอเวลาความอยากมันเกิดขึ้นในหัวใจของเราว่าอยากจะทำดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่น้อง จงบอกกับตัวเองนะเดี๋ยวนี้ว่าจงทำเดี๋ยวนี้ และเราก็จะชนะชัยฏอน มาแข่งขันกันไปสู่คุณงามความดีนะครับพี่น้องแล้วอินชาอัลลอฮ์เราก็จะสามารถทำความดีตรงนั้นได้ด้วยความสำเร็จนะครับอินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر.
لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.